สวัสดีครับอ่าวันนี้จะพามาพบกับ พ่อใหญ่คำแก้วนะครับซุ้มทีมงานช้างป่าของเรานะครับอัปเดตอาการตกมันของพ่อใหญ่คำแก้วนะครับ ว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างอ่าตอนนี้ก็ได้รื้อเอา ไอเลือดไอไอเชือกนะครับเชือกเชือกสีแดงที่กั้นบริเวณไว้ออกนะครับตอนนี้ คือตอนนี้ควานพ่อก็สามารถเข้าไปกวาดไปทำความสะอาดอะไรได้นะครับเนาะ อ่าก็ถือว่าเขาหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ยังไม่ ทำการย้ายหลักเขานะครับก็เพื่อความมั่นใจนะครับผม แล้วก็เพื่อความ ปลอดภัยของควานนะครับแล้วก็ของ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับเราก็จะ ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับประมาณสักสิ้นเดือนหรือ สิ้นเดือนนี้นะครับประมาณสิ้นเดือนนี้เพราะว่าถ้าเรารีบเอาออกกลัว จะมีก๊อกสองเหมือนพลายทองหรือว่าพลายรถถังนะครับตอนเชือกนั้นก็ เอาออกจากหยุดตกมันแล้วก็ย้ายจากหลักตกมันออกมาข้างนอกได้ สิบห้าวันก็ตอนนี้ก็ตกมันรอบสองเรียบร้อยแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็เพื่อความมั่นใจนะครับก็ต้อง ให้เขาอยู่ หลักตกมันของเขาไปก่อนเพราะว่า กลัวครับกลัวแบบกลัวยังไงกลัวแบบก๊อกสองรอบสอง เพราะว่าเคยมีครับนะเคยมีแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเข้าทำความสะอาดอะไรได้สบายปกตินะครับตอนนี้ เขาก็อ่าเหมือนช้างปกตินะครับนี่นะครับช้างตกมันช้าง อ่า ตัวผู้นะครับช้างตัวผู้จะเป็นอย่างนี้นะครับคือตอนเวลาตกมันเนี่ย จะจำคงจำควานไม่ได้เลยนะครับแต่เชือกนี้คือถือถือว่าโอเคอยู่นะครับตกมันแล้วพอหยุดเริ่มหยุดตกมันก็ควานสามารถเข้าได้ปกติบางเชือกจะไม่อย่างนี้นะครับ ควานจะยังเข้าไม่ได้นะครับต้อง ใช้เวลาอีกหลายวันอีกนานนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะเข้าได้แต่เชือกนี้ก็ถือว่า ควานสามารถเข้าไป กวาดไปทำความสะอาดได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับ ต้องระวังเพราะว่าเขาเพิ่งหยุดตกมันนะครับเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดตกจริงหรือเปล่าเราก็ต้องระวังเอานะครับว่าจะเป็นยังไง อ่าแต่ก็ดูโดยโดยภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับที่แบบ ก็เขาไม่ระแวงไม่ อ่าหวงที่ไม่ทำใส่ไม่อะไร เราเหมือนกับตอนที่เขายังตกมันอยู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็ปกติเหมือนช้างปกตินั่นแหละครับแต่เราไม่เอาออก เร็วเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ อ่า แล้วก็ถือว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ที่ไม่ค่อยมั่นใจก็คือ ยังร่างกายยังอ้วนอยู่นะครับถือว่ายังอ้วนยังสมบูรณ์อยู่นะครับยัง เต็มอยู่ยังไม่ค่อยผอมเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยผอมเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่ เขาตกมันทางเราไม่ได้ กักอาหารหรือว่าไม่ได้ลดปริมาณจำนวนอาหารให้เขา กินลงนะครับเราก็ให้กินปกติเต็มที่เหมือนที่เคยให้กินนะครับเพราะว่าอยากให้เขาตกมันออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปกักอาหารหรือว่าเราไปลดปริมาณจำนวนอาหารของเขากินแต่ละวันลงทีนี้เขา บางทีอาจจะมีอั้นนะครับจะมีอั้นเวลาตกมันแล้วจะอั้นอั้นแล้วก็ จะไม่ออกเนี่ยอันตรายนะครับอพอเราให้กินเยอะๆเขาก็ออกอีกนะครับออกอีก อ่านั่นคือตกมันอั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็ ถือว่า ก็ต้องอยู่ตรงนี้เป็น อีกสิ้นเดือนหรือว่า ยังไงก็คอยดูอีกทีนะครับแต่ช้างตกมันนะครับพอเอาออกจากตรงนี้ไปแล้วทีนี้ เดินแบบแบบ เขาจะแบบไม่ค่อยเอาขาอะไรเราเพราะว่าเราไม่เคยได้ขี่เขามาสามเดือนกว่านะครับเนาะ ไม่เคยได้ขี่ไม่เคยได้อะไรสามเดือนกว่า อ่าทีนี้ก็พอเอาออกจากหลักนี้เราก็จะเอาไปทำการไป ไว้ที่ต้น อ่าไม้ก่อนนะครับให้เขาถูให้เขาอะไรตัวก่อนนะครับเพราะว่าเขาคันนะครับเนาะ ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าตั้งแต่ตกมันมาไม่เคยได้ถูต้นไม้เลยคันขนาดไหนก็ไม่ได้ถูต้นไม้นะครับทีนี้แหละครับพอเราเอาไปถูต้นไม้เนี่ยถูจน ข้างๆเนื้อไอ้ผิวหนังข้างๆเนี่ยถลอกเต็มเลยนะครับถลอกหมดนะครับเพราะว่า เขาคันแล้วเขาถูเพราะว่าตั้งแต่ หยุดตกมันมาเนี่ยเขา ไม่ ตั้งแต่อ่าตกมันมาสามเดือนเนี่ยไม่เคยได้ถูต้นไม้สักครั้งเลย เพราะว่าเชือกนี้นะครับถ้า เราเอาไปผูกกับต้นไม้ไม่ได้นะครับเวลาตกมันถ้าผูกกับต้นไม้งาเนี่ยจะแตกหมดเลยนะครับงาจะหักหมดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ตกมันก็ทำการผูกกับต้นไม้นะครับเนาะยังไม่ได้ทำตอหม้ออย่างนี้นะครับผูกกับต้นไม้ ต้นไม้ก็ตายงาช้างก็หักนะครับเห็นที่รอยปลายหักหักนั้นเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะครับนะ สมัยเมื่อก่อนอ่าทุกวันนี้ก็ เลยต้องผูกอย่างนี้นะครับผูกเป็นตอหม้อเอาผูกกับต้นไม้ไม่ได้ว่าแทงต้นไม้เล่นเกินนะครับแล้วงาก็จะหักนะครับ มัดกับต่อไปก็จะผูกกับต้นไม้ก็อันตรายนะครับต่อไปเพราะว่างาเขาเริ่มจะแคบเริ่มจะเข้าหากันแล้วนะครับกลัวเขาจะเอางาไปค้ำต้นไม้แล้วทีนี้ งาจะหลุดเข้าไปอยู่กับต้นไม้ติดต้นไม้นะครับเพราะว่า งาเราเห็นว่างาช้างสามารถแบบ อ่าตัวนี้เขาโค้งเข้าเกือบถึงกันนะครับแต่ พอเวลาเขา เอางาไปค้ำกับต้นไม้จริงๆเนี่ยงาจะเปิดได้นะครับงาช้างจะเปิดได้นะครับเปิดออกได้นะครับจะเปิด จะเปิดได้นะครับแต่เปิดได้ไม่ไม่มากไม่ค่อยแรงไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าเปิดได้นะครับเปิดได้ถือว่าโยกสามารถโยกออกได้นะครับงาช้างถือว่าสามารถโยกโยกออกได้ แล้วก็ฉีดให้น้องให้น้ำนะครับให้ผิวหนังให้ได้ชุ่มชื่นนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนนี้ตกมันนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แค่เดินใกล้ๆก็ มีการ ทำทรงทำใส่นะครับตอนตกมันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค อ่า น้ำไปยังว่านะครับเนาะน้ำก็ ไหลแรงมั่งไม่แรงมั่งนะครับบางทีน้ำไม่ไหลเราก็ อ่า ต้อง สำรองน้ำนะครับสำรองน้ำไว้ให้ เขากินนะครับ ขมับข้างหน้าก็ถือว่าไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แล้วครับขมับตรง ตรงรูที่น้ำมันน้ำมันน้ำมันไหลออกจะไม่ค่อยบวมนะครับตอนนี้ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แล้ว ลดลงยุบแล้วครับยุบลงแล้ว ปกติช้างตกมันนะครับบางเชือกเนี่ยตกมันหยุดตกมันเนี่ยผอมเลยนะครับเพราะว่าเขากินไม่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 กินอาหารนะครับนะ เพราะว่าน้ำมันจะไหลเข้าปากเข้าอะไรแล้วก็กินอาหารไม่ค่อยได้นะครับจะเหม็นน้ำมันมั้งครับกินอาหารไม่ค่อยได้ แต่สำหรับเชือกนี้ก็ ถือว่าก็ยังกินปกติอยู่นะครับกินปกติแต่ก็กิน ในปริมาณที่แบบไม่มากไม่กินจุเหมือนตอนที่ไม่ตกมันนะครับ เชือกนี้กับพ่อจะถูกกันมากนะครับ จะถูกกันมากเลย แต่ถ้าตกมันแล้ว เมื่อก่อนพ่อไม่เป็นไรนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังว่าครับตกมันแล้วก็นิสัยเปลี่ยนเริ่มแก่ตัวก็นิสัยเปลี่ยน อ่าก็ไม่รู้จากใครแล้วครับตกมันอ่าแต่พออยู่ตกมันก็ปกติเหมือนเดิมพ่อก็สามารถเข้าใกล้ได้แต่ผมก็ต้อง ให้พ่อพาเข้าก่อนนะครับก่อนที่จะ เข้าไปคลุกคลีไปขึ้นขี่คอเขาได้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ๆจะให้ผมเข้าไปเลยไม่ได้ครับไล่นะครับมีไล่นะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาหยุดตกมันแล้วเขาจะ ถูกโฉลกกันนะครับช้างอย่างว่านะครับเนาะช้างถูกโฉลกกันก็ อ่าสบายก็แบบไม่ทำอะไรอันตรายควานนะครับถูกโฉลกกัน บางเชือกนะครับไม่ถูกโฉลกก็หาแต่เรื่องกันนะครับเหมือนคนนะครับ จะกินในสายยางไม่เป็นนะครับต้องฉีดใส่มือนะครับเพราะเป็นช้างสมัยก่อนนะครับช้างสมัยโบราณ อ่ายังไม่มีสายยางสมัยโบราณนะครับยังไม่มีสายยางมีแต่น้ำคลุนะครับมีน้ำคลุจะตักให้ กินนะครับตักใส่คลุแล้วก็หิ้วกระแป๋งหิ้วคลุไปให้กินนะครับ อ่าก็เลย กินสกินสายยางไม่เป็นนะครับลองจับยัดปากเข้าไปดูก็ คายออกคืนนะครับ คายสายยางออกคืน อ่า อย่างเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ กินน้ำเสร็จยังเอาสายยางออกยากอีก ต้องดึงแย่งกันแย่งสายยางกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือ กินอิ่มแล้วก็ปล่อยทิ้งไปอ่าเป็นอาการปกติของช้างแล้ว <coughs> อืม แต่เห็นผมก็ยังมีอาการหูผึ่งหัวอะไรใส่อยู่นะครับ แต่พอเห็นพ่อก็ ปกติ ถ้าเห็นผมก็ยังมี อาการหูผึ่งหูกลางหูกลางหูใส่นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วย เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้กับทีมงานด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เราก็ คิดดูนะครับตกมันนานจนหญ้านะครับขึ้นจนจะท่วมหลังช้างนะครับ <laughs> หญ้าจะท่วมหลังช้างนะครับ อ่า วันนี้วันนี้นี่อะไรเห็ดครับนี่จะให้ดูเห็ดนะครับนี่คือนี่คือเห็ดนะครับ บางท่านจะไม่กล้ารับประทานนะครับเห็ดนี้แต่คือ ผมจะเก็บไปรับประทานตลอดนะครับนี่ครับเห็ดเนี้ยครับ นี่นะครับ เห็ดนี้ ขึ้นไม่ค่อยเยอะครับวันนี้วันก่อนขึ้นเยอะมากนะครับวันก่อน วันก่อนนะครับขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับ วันก่อนขึ้นเยอะนะครับแต่บางท่านไม่กล้าเอาไปรับประทานไปกินครับกลัวเมา แต่คือผม ลองเอาไป ทำกับข้าวดูแล้วนะครับอร่อยครับไม่เมานะครับไม่เมาคล้ายกับเห็ดฟางนะครับ แต่ขึ้นกับขี้ช้างนะครับขึ้นกับมูลช้างหรือว่าขี้ช้างนะครับที่ เรานำมาเก็บหมักๆไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ